ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พา
พาเขาเว้าแซ่
เขาเว่าแซ่
บ
บ
เอ
เย้
ใส่ข้าวสีมากินไปนำเบาผืนไปนำนะคะ
ครับผม
วันนี้มีอะไรบ้างคะลาบหมู ลาบหมู จริงๆแล้วสั่งตำปูปลาร้าได้ตำปลาเมื่อกินมีข้าวปุ้นนำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้หัวข้อก็คือ สิถามซูว่าซูคือได้มาเรียนนิเทศ
ยื่นพอติดกับติดมาเลย
เอาเอาแล้วแต่ตอนแรกก็อยากเรียนอิหยังแบบแรกๆเลยช่วงแรกๆอุ้ยอยากเรียนพยาบาลไปอย่างไปอย่างที่อยากเรียนพยาบาล
เรียนพยาบาล
อยู่วะ
แม่บังคับ
อืมแล้วมึงมึงมักบ่
กะบ่
เรียนดนตรีดุริยางค์
เนี่ย
ปวนนะ
เท่ปะเท่ปะ
นี่
ทีแรกอยากเรียนดุริยางค์เพราะแบบชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อืม ก็เลยแบบเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วคิดว่ามัน บ่คือดอกเอาให้มันเป็นงานอดิเรกดีกว่า คิดว่าลองลงมาเนี่ยมักอิหยัง ก็เลยคิดว่าเออชอบอยากทำหนังอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยมองไว้เป็นนิเทศ แต่ก็มาเรียน ดี เอ็ม
เดี๋ยวคอยจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่า ดี เอ็ม คืออิหยัง
แย่
สิถามว่าคือ อีตองด้วยมันเป็นมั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 กฮ้องเพลงเนาะมึงมักฮ้องเพลงแล้วเป็นหยังมึงคือบ่อยากไปดุริยางค์คือบักเต
ตอนนั้นความสามารถกูยังบ่ฮอดที่ว่ากูยังบ่เก่งเท่าคนอื่นเขากูก็เลยบ่เรียนดีกว่า
เราอยู่ๆคืออยากมานิเทศมันต้องมีอิหยังสักอย่างล่ะเฮ็ดให้มึงอยากมานิเทศอะ
กู อยู่โรงเรียนกูเฮ็ดวิวแบบว่า เป็นเด็กกิจกรรมแหมแล้วผลงานมันหลายกูก็อยากติดไวๆก็เลยเลือกอีหยังก็ได้แล้วทีนี้มันก็เลยมี รอบเด็กดีส่ง portfolio ให้เฮ็ดเล่นๆอ่ะ ยื่นติดบ่ติดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่าคณะนี้ก่อนเพราะว่ามันตรงกับกับกิจกรรมที่กูเฮ็ดมากูก็เลยทำ port แล้วก็อาจารย์ก็ส่งให้
อืม
สรุปก็คือติด
พอร์ตมึงมีเกี่ยวกับหยังในกิจกรรม
พวกออกสื่อ cover dance to be พวกนี้ใส่ส่วนดีมาก
เย้ cover dance อะไรเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นศิลปกรรมเด้เฮ้ย
กูไม่อยากเรียนศิลปกรรม
นะ เพราะว่านิเทศมันอยู่เบื้องหลังศิลปกรรมมันจะอยู่เบื้อง
ใช่
เราจะเป็นนักแสดงมากกว่าเพราะว่ามึงอันนี้นำล่ะแบบมึงมึงมักโดยที่มึงบ่ฮู้ตัวแต่ว่ามึงวิเคราะห์จากกิจกรรมมึงมึงก็เลยเลือกที่จะยื่นบักเจเป็นหยังนะคือยื่น นิเทศ
หมู่บอก ที่แรกว่าสิเรียนกับหมู่
มูแนะนำเหรอ
บอกหมู่บอกว่าเรียนนิเทศบ่จั่งซั้นนะเรียนนำกัน
มูส่วน
แม่น
แล้วหมู่เรียนบ่บ่
อ่าบ่บ่ติด
คุณติดคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
คุณคุณคุณมารอบไหนคะเนี่ย
้
รอบ port
เย
รอบแร้ก
รอบรอบ port ปกติใช่ไหม
ใช่ใช่
จะมีรอบ port ปกติแล้วก็มีรอบเด็กดีพวกผมมาจากรอบเด็กดีนะฮะกูอะตอนแรกอะ กูมี สิไปนิติตอนแรกนี
เย
เพิ่นเพิ่นอยากแบบว่าเปลี่ยนแปลงกฎหมายสังคมไทยบวชได้ก็เลยว่าสิไปนิติม.อุบลแล้วทีเนี้ยมานั่งคิดมันยากว่ะสิไปเข้าไปเปลี่ยนกฎหมายเนาะจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้จะเปลี่ยนมันได้อะก็เลยคิดว่าทางใดที่เราสิสามารถแบบว่าขับเคลื่อนสังคมไปได้อะถ้าเราเฮ็ดข่าวล่ะหาลองหาเฮ็ดปีมหกอะเอ้ยบ่แม่นตอนปีมห้าไป Open House Open House ของมมสเนี่ยแหละตอนแรกใจบ่ได้อยู่นิเทศเลยเดะบ่บ่ได้แบบบ่ได้ตั้งใจมาเรียนพอพอมาจับกล้องมาบายกล้องหนังแบบโอ้ยกูกูแบบ <laughs> เฮ้อเฮ้อแบบอุ้ยอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดแต่กี้ก็มีความคิดที่แบบว่าไทบ้านกับซีรีส์เขาอยู่นี่กันเบิดก็เลยแบบมักความเป็นอีสานนำตั้งใจแล้วว่าสิมานิเทศมมสนะแต่ว่าตอนแรกก็แอบว่าสิไปภาคใต้เดะไปยื่นนิเทศภาคใต้ติดทุนภาคใต้กำลังตัดสินใจว่าแบบว่าไประหว่างภาคใต้อะวลัยลักษณ์หรือว่าจะไปไอ้มมสตัดสินใจว่าจะไปวลัยลักษณ์แล้วตอนนั้นอะมันเรียนฟรีอะมึงแต่ทีเนี้ยอากูถามบาทเดียวอากูถามว่าฝันหนูมันอยู่อีสานมันอยู่มมสได้ลูกกูไห้เลยเหี้ยกูบ่ไปแล้วกูก็เลยแบบมานี่เดี๋ยวเฮาสิบ่เว้าฮอดเอกที่พวกเฮาเรียน
อืม
<laughs> ดี เอ็ม เฮาเฮาเบิ่งเขามามึงคิดว่าพวกเฮาได้อิหยังแหน่จากการเรียนอันนี้
ได้งาน
อยากให้มึงเว้าถึงงานที่มึงไปเฮ็ดแบบว่าหมายถึงมึงเอาอิหยังแหน่จากไอ้ที่ที่มึงเรียนน่ะไปเฮ็ดงานเกี่ยวกับชมรมวงแคนน่ะฝากฝากทุกคนนะครับวงแคนตรงนี้ตรงนี้ไปดูได้วงแคน
อืม ติดตามได้นะคะ
ให้เขาไปตาม
งานบุญบ้านวงแคนค่ะ ร่วมเชิญทุกคนที่ดูใส่ซองขาว ร่วมทำบุญ ใส่มากได้บุญมาก ใส่น้อยก็ได้บุญมากค่ะ
ถ้าไม่ใส่เลย
ก็ได้บุญ
บ่ได้
อ๋อได
อ้าว
จะได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
้ เข้าเรื่องค่ะทุกคน ก็คือ ดี เอ็ม เนาะ ยังบ่ได้ถึงขั้นแบบ
ลงลึก
เออลงลึกขนาดนั้น ความรู้จาก จาก จากการเรียน เอ่อ
วิชาแบบวิชาในสาขา
อืม วิชาในสาขาก่อน แล้วก็เอาไป เอาวิชาที่เรียนน่ะ ไปพัฒนาชมรม ก็คือไปทำพวกโปสเตอร์ ตัดคลิป ถ่ายคลิป เป็นช่างภาพ
วิชาคอมกราฟบ่
ใช่ เอาวิชาคอมกราฟไปทำ แล้วก็พวก พวกวิชาการเขียนแบบนี้กูก็สิเอาไปไอเขียนโพสต์ ทำโพสต์ทำ
อ๋อโพด
ทำข่าวเกี่ยวกับประกาศในเพจ
อืมข่าวแจกมันคือข่าวแจก่
อืม ใช ประมาณนี้ ส่วน ดี เอ็ม ก็ยังบ่ได้เอาไปใส่แล้ว เพราะว่า
ได้
เพิ่งเรียนพวกเราเพิ่งเรียน
ยังไม่ได้เออใช่ แล้วก็
บ้านลึก
ใช่ ยังไม่มีงาน
ที่เลือก
คุณคุณยังไงบ้างจากการได้เรียน
ตอนนี้แบบที่รู้สึกว่าเลือกเรียน ดี เอ็ม เนี่ยยังรู้สึกว่าบ่บ่บ่ตอบโจทย์เท่าใดอาจจะเป็นเพราะว่ายังแบบอยู่ในช่วงเริ่มต้นอะไรอย่างนี้แบบยังไม่ได้แบบลงลึกหรือแบบมีอะไรที่เราแบบรู้สึกชอบขนาดนั้นเลยยังรู้สึกว่าเป็นทางที่บ่ใช่คือมัน
คือเรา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 บ่บ่ถ้าบ่นับ
มันยังไม่ใช่
ดี เอ็ม อะถ้าเรียนมารู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบอันนี้บ่ที่มักบ่
พูดได้เหรอ
เดี๋ยวสิอธิบายละกัน แบบว่าบางคนนะเขามาเรียนเนาะคือเฮา เฮาต้องหาตัวเองอยู่ตลอดแหละมันมันบ่จำเป็นว่าเฮาต้องมีเป้าหมาย
ใช
แล้วก็เฮ้ยมีมี
่
passion มีเป้าหมายแล้วมาเรียนบ่จำเป็นเสมอไปมาหาเป้าหมายในคณะนี้ก็ได้เห็นบ่ตอนนี้ปีสองแล้วก็แบบยังไม่ได้มีอะไรที่ตัวเองแบบลงลึกชอบแต่ว่าเราสามารถหาตัวเองได้เรื่อยๆว่าดังนั้นแล้วการการที่มาเรียนน่ะมันก็คือการหาตัวตนเราหาตัวตนได้ตลอด
ใช่ อ่ะ ไม่แซ่บ
เราหาตัวตนจากวิชาเรียนนี่แหละหาไปเรื่อยๆหาไปทุกปีบางปีเราก็ยังเปลี่ยนความคิดที่เรามักอย่างอื่นเลยได้แม่นบ่ล่ะ
ใช่ใช่
อืมสุดท้ายแล้วก็ พวกเราก็จะหาตัวตนไปเรื่อย
มึงเนี่ย
อ่า
ๆจากการเรียน ดี เอ็ม นะรู้สึกว่าสำหรับสำหรับกูเองอะรู้สึกว่า ดี เอ็ม โคตรจากกูแบบมีทำข่าวทำทำสารคดีเนาะเขียนมักเขียนอยู่แล้วเขียนแบบทุกอย่างก็เอาเบิด รู้สึกว่าทุกวิชาไปได้แล้วก็รู้สึกว่าไปได้ดีเพราะว่ารู้สึก อินอินกับสิ่งที่เรียนซึ่งกูว่ามันมันต่อยอดได้จริงๆแบบในในสายงานที่ที่กูอยากเฮ็ดนะในอนาคตก็จะได้เฮ็ดสารคดีนำเนาะแล้วก็มีวิชาที่มักวิพากษ์สื่อ
อืมอืมอืม
วิชาวิชานี้มัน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 บ่แม่นวิชาของเอก ดี เอ็ม เป็นวิชาของเอกรวมแต่ว่ามันมันดีแฮงเพราะว่ามันเฮ็ดให้เรารู้จักวิเคราะห์สื่อรู้สึกว่ามันมีการเสริมเรื่องวิชาจิตวิทยาอิหยังแบบเนี้ยมาให้เราได้อันนี้นำโคตรดีอะก็ประมาณนี้
อืม
สิ่งที่เราได้จากการเรียนฝากคนที่อยากจะเข้าคณะเนาะก็คือถ้าเรารู้ว่าเราแบบแบบแบบตองเนี่ยเนาะเราเราเห็นว่าเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับนิเทศล่ะเราอาจจะยังบ่รู้ตัวตนน่ะเราสามารถมาหาตัวตนได้เห็นบ่แบบเตอะ เขาก็กำลังเริ่มหาตัวตนเขามาเริ่มหาตัวตนในในขณะเรียนอยู่มันบ่จำเป็นว่าแบบว่าเฮ้ยเราเราแบบว่าบ่ได้มีเป้าหมายบ่ได้มี
ใช่
passion ชัดเจนขนาดนั้นบ่จำเป็นพวกเราสามารถเรียนรู้ตัวเองได้เสมอตลอดเวลา
ใช
ใช่
ขนาดขนาดคนที่คนที่รู้ตัวเองแล้วอะมันก็ยังต้องแบบว่าหาหาตัวเองอยู่ตลอดเพื่อ
่
ก็ต้องมีการ
พัฒนาความสามารถแม่นบ่ล่ะ
แล้วก็ควรเลือกอันไหนที่มันแบบตรงมากที่สุดนั่นแหละเออ
ตรงกับตัวเองมากที่สุด
นอกจากว่าที่บ้านรวยเรียนทีละสี่ปีไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีตังค์ถ้ามีตังค์
ใช่
ดีไปเรื่อย
จังใดก็สร้างก็ขอให้ทุกคนเลือกเรียนในสิ่งที่เจ้าของมักตรงกับใจเจ้าของและก็มีความสุขกับการเรียนและสำหรับวันนี้
อ่า
หนึ่งสองสาม
ๆถ้าเขาว่าแซ่บขอบคุณค่ะ
ผ้าขาวว่าวแซบขอบ
ว่าแซ่บเอาไหม
สำหรับวันนี้ผ้าขาวว่าวแซบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย